สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะและวันนี้ก็เป็นยังไงเดียเป็นคำขอจากเพื่อนๆดีกว่านะฮะคือมันมีกล่องใหม่เข้ามาเนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่กล่องใหม่แล้วฮะจริงๆมันก็คือกล่องเก่านั่นเองแหละก็แค่เอากลับมาใหม่นะฮะในกล่อง custom หรือก็คือกล่องที่เราสามารถปรับค่า rate ต่างๆได้เนาะและและข้อสำคัญของกล่องในครั้งนี้นะฮะก็รู้สึกว่าจะเป็นของจากกงล้อเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นชุด ชุดเขาเรียกว่าชุดอะไร พี จี เนี่ยผมลืมแล้วเหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า แม่งเอ้ยนึกไม่ออกแต่นั่นแหละ <laughs> ก็ชุดนั้นนั่นแหละ แล้วก็ชุดไก่นั่นเองเนาะซึ่งชุดไก่ก็น่าจะมาจากกงล้อเหมือนกันนะถ้าผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะผมก็ลืมลืมแล้วเหมือนกันแหละแต่คือแบบอะไรอ่ะทำไมเอาของกงล้อกลับมาในกล่องอย่างนี้ ไม่คูลเลยแต่ก็นะคือถ้าพูดถึงกล่องนี้แล้วผมมีอะไรบ้างก็เกือบหมดแล้วแหละฮะ ยกเว้นไอชุดนี้เลยที่ผมอยากได้มากนะแบบอยากได้จริงๆนะ คือมันเท่อะแล้วผมก็ชอบมากด้วยแหละ แล้วแบบเมื่อวานในไลฟ์สดผมก็ได้สุ่มไปแล้วนะฮะบางช่วงเนาะจริงๆก็สุ่มไปแล้วประมาณ สามสี่ พัน ยู ซี นี่แหละประมาณนี้นะในไลฟ์สดนะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากดูก็ย้อนดูได้เนาะแต่แบบ เพื่อนๆบอกว่าอยากให้ผมทำคลิปแยกด้วยผมก็เลยโอเคโอเคโอเค ก็คลิปแยกด้วยละกัน แต่เหมือนเขาจะให้แบนได้ใช้ หนึ่งหมื่นหกพัน จี หรือเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ยู ซี หรอ ถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเกิดจะเอาของแดงสักชิ้นหนึ่งมันก็อาจจะคุ้มก็ได้นะมันแบนได้ทั้งหมดหกชิ้นน่ะ อ่า ลองดูนะฮะลองดูเพื่อเพื่อคนดูเลยนะเพื่อคนดูเลยนะฮะ หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย แล้วมีอะไรอยากแบนอีกไหมก็ไม่เนาะเออเมื่อวานถ้าเกิดใครดูอยู่ก็น่าจะรู้นะฮะว่าผมได้ของชมพูสองชิ้นเนาะผมจะไม่พูดแล้วกันผมได้อะไรมาบ้างเพื่อนๆก็ลองไปดูเอาเองเนาะก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าตอนนี้เหลือของแดงอยู่สองชิ้นเนาะจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นผมผมเป็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะฮะเพิ่งเพิ่งอาบน้ำมานะแล้วก็ไม่ได้เป่าผมด้วยก็นั่นแหละก็อย่างที่เห็นนะมีของแดงอยู่สองชิ้น เพราะผมแบนไปแล้วเนาะแต่ของชมพูนี่อีกบานเบอะเลยเนาะแต่ก็หวังว่าถ้าออกของแดง อย่ามานะแวมไพร์ขออย่างเดียวเลย ก็ จริงๆผมก็ไม่อยากสุ่มเยอะเท่าไหร่นะ เพราะของแดงมันก็ออกยากแหละ แต่ถ้าเกิดมันออกเลยมันก็ดีนะ แต่ก็ ไม่น่า ไม่น่า ยาก ยาก ของซ้ำทั้งนั้น ยาก ยาก ยังไงก็ยากมาก จริงๆ แต่ก็หวังอยู่ด้า ไม่ใช่ไม่หวังนะ เออ ไม่ค่อยดีเลย อืม อืม รอบที่สาม อะไรอะ อย่างวะเนี่ย อุ้ยได้ supply crate มาตั้งสามตัวในเมื่อกี้ เออว่าถึง supply crate ก็มีของใหม่มานะฮะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไป ดูของแล้วกัน ขออีกสัก สองพันแล้วกันนะ สักสามสี่รอบนะ เผื่อได้นะ ผมอยากได้ชุดนี้จริงๆ ชุดแดง นะ ไม่เงย หลังๆนี่คือชุดแดงผมไม่ออกเลยนะ แบบไม่ออกเลย นะ อ้าเฮ้ย ชุดอะไรวะ ไม่เคยเห็นเลย อ๋อ ไม่เงยเศษตัว อือ อืม ไม่ ไม่ เฮ้ย โอ้โห ได้แล้ว ไม่เงย อ่า อีก อีกสองรอบแล้วกัน อีกสองรอบแล้วกัน เออ ว่าถึงของชมพูนะ มันจะมีหนึ่งชิ้นนะ ที่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้บางคนนะฮะ ว่าปืนเนี้ยเป็นเหมือนปืนอัปเกรดตันเลยนะ ปืนทางด้านของปืน เอ เค Hellfire นะฮะ ซึ่งเป็นปืนที่น่าจับจองและดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์ทางด้านของ Q Effect ทางด้านของนู่นนี่นะ คือมีครบเป็นเหมือนเวลเจ็ดเลยนะ และกล่องศพนั้นสวยมากๆ ก็คือทางด้านของหุ่นไล่กานะฮะ สวยมากจริงๆ ซึ่งอันนี้ผมก็มีอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้ก็น่าจะเป็นรอบที่สามแล้วมันที่มันกลับมานะฮะ ก็แนะนำเลยถ้าเกิดใครอยากสุ่มนะ เปิดนี้ไว้เลย เพราะอันนี้คุ้มมาก แต่นอกจากนั้นก็สุ่มต่อเลยกันอีกสองรอบ อืม ไม่ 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 ของแดงไม่ออกเลยอะทำไมช่วงนี้คือแบบไม่ออกของแดงเลย ไม่เข้าใจ หรือเป็นที่ตัวผมปะ โอเค น่าจะดูผมแหละนะ <laughs> อ๋อ ใช่ แล้วมาดูที่ Supply Crate นะฮะ ซึ่งของก็ได้เปลี่ยนเป็นทางด้านของชุดโจรสลัดเนาะ และชุดโจรสลัดนี้ก็อยู่ในกรงล้อเหมือนกัน ซึ่งมันเอามาให้เป็นตัว supply crate แล้วมันจะสุ่มไปทำไมวะเนี่ย ถ้ามันจะกลับมาในกรงล้ออย่างเงี้ยเนี่ย แปลว่าอนาคตถ้าเกิดมีกรงล้ออีก แล้วถ้าเกิดเราแบบไม่ได้อยากได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็เอาไปแลกอย่างอื่นที่ อยู่ในกรงล้อแต่ต้องแลกด้วย เหรียญอะไรอย่างนั้นเอาเนาะ น่าจะคุ้มกว่านะ เพราะชุดในกรงล้ออย่างเช่นอันเนี้ยมันสามารถสุ่มได้เลย ในกรงล้อ ซึ่งมันก็ดู ไม่ค่อยแรนะ หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ สามสี่ เดือน ก็ไหนๆแล้วก็มีตั๋ว สักหน่อยแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เหมือนผมผมมีแล้วปะชุดอะ น่าจะขาดแค่หมวกนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ชุดผมมีแล้ว ใช่ผมขาดแค่หมวกนะฮะ ก็ ไม่ได้อะไรหรอกก็แค่มาสุ่มเอาหมวกนะ เผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้ เพราะมันน่าจะเป็นของแดงเหมือนกันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เอ้ยเดี๋ยวของของ ของชมพูอะ อ๋อของชมพูนี่ว่า what the fuck โถย ไม่เป็นไรนะ สุ่มมาให้ดูกันเล่นนะ ว่าเรทมันเป็นประมาณไหนเนาะ อืม ซึ่งผมก็ยังไม่มีดวงอยู่ดี และอันนี้ขอการันตีมีอะไรบ้าง อ๋อ โอเค โอเค ของม่วงก็อย่างที่คาดไว้นะฮะ ว่ากล่องนี้มันก็ออกยากเหมือนเดิมนั่นแหละ อุ้ย มีตั๋วสิบตั๋วแน่ กล่องคลาสสิกด้วย อีกสามวันจะ reset แล้วอะแต่แบบ ได้แหละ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  แม่งเอ้ยโคตรเกลือเลยโอ้ยแต่ยังไม่มีกับกระทะดีก็โอเคเออจริงๆมันยังมีอีกกล่องหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สุ่มนี่หว่าลืมไปเลย ก็จะเป็นทางด้านของกล่องนี้ที่ผมยังไม่ได้แตะเลยนะ คือผมยังไม่มี skin นี้ยังไม่มี skin นั้นยังไม่มี skin นี้แล้วก็ยังไม่มี skin นี้ คือยังไม่ได้แตะเลย ก็จริงๆถามว่าอยากได้ไหมก็เฉยๆนะ แต่แบบ อยากลองแบบสะสมเล่นเฉยๆไม่มีอะไร เพราะเนื่องจากเมื่อวานอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะผมไม่ใช่เมื่อวานดิวันก่อนนู่นวันสองวันที่แล้วเนาะผมสุ่มไปแบบ สิบกล่องแล้วมันออกเลยไงแบบน่าสนใจเผื่อเผื่อมันจะออกเหมือนกันเนาะ สิบกล่องจัดมา หรือไม่ก็มันอาจจะไม่ก็ได้นะวันนี้ หรือบางทีผมอาจจะคุณรู้ตัวได้แล้วว่าผมไม่มีดวงทางด้านนี้นะ หรืออาจจะแบบดวงน้อยมากๆก็ได้ ไม่เอ้ยไม่คิดจะออกเลยเหรอ สักชิ้นไหม เล่นตัวเก่งนะรอบสุดท้ายละ เพราะไม่งั้นยาวแน่นอน โอ้โหแม่โคตรเน่าเลยรอบนี้โอเค ผมอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อสุ่มเป็นหลักก็ได้นะเพราะแบบสุ่มมาหนึ่งร้อยรอบถ้ามีแค่แบบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่มันออกดีนะนอกนั้นแม่งเกิดชีพเองเลยก็ไม่เข้าใจกับตัวเองเลยแต่ก็นะก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะว่าคลิปก่อนหน้านี้ผมแจกของรางวัลนะครับทางด้านของไก่ Blackpink นั่นเองเนาะซึ่งถ้าเกิดใครได้คอมเมนต์ top สูงสุดในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็จะแจก เป็นไก่ Blackpink ไก่ Blackpink นะฮะทางด้านของ พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ยู ซี เนาะซึ่งมันก็แพงอยู่แหละแต่ก็นะเดี๋ยวผมจะเป็นคนส่งมาเองเนาะแล้วเผลอๆผมอาจจะติด top กระดานของเพื่อนๆคนนั้นด้วย ซึ่งเหมือนมีคนอยากได้เยอะอยู่นะ ก็ถ้าเกิดใครได้อันดับสองและสามในคลิปก่อนหน้านี้นะที่เป็นชุดงิ้วนะผมจะแจกอันนี้นะคนละ เท่าไหร่ดีคนละสามสิบชิ้นแล้วกันน่าจะกำลังดีมั้งใช่ไหมสามสิบชิ้นเท่าไหร่เท่ากับสามร้อย ยู ซี อ่ะผมเพิ่มผมเพิ่มให้เป็นห้าสิบชิ้นแล้วกันอันดับสองกับสามนะผมให้เป็นคนละห้าสิบชิ้นนะถ้าเกิดใครได้นะฮะทั้งหมดก็รวมแล้ว สองพัน ยู ซี เลยเนี่ยที่ผมต้องเสีย ไม่เป็นไรฮะเพื่อเพื่อแฟนคลับเนาะเพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะก็ตามนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเน่าอยู่พอสมควรนะโดยรวมแล้วคือถามว่าได้อะไรมาไหมไม่ไม่มีไม่มีอะไรเลย ไม่ได้อะไรเลย นอกจากของซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็เศษตัวโง่ๆนะฮะแล้วก็ยังจะมาสุ่มอีกแก จริงๆผมกะจะไม่สุ่มแล้วแหละแต่แบบคนดูในไลฟ์ยุอะผมอะ แล้วผมเป็นคนโดนยุง่ายด้วยก็นะ โดยสำหรับวันนี้ก็ เจ๊งนะฮะ โอ้ยเฮ้ยเกือบลืมเลยวันละรอบเพื่อจะมีแจ็คพอตไม่มี แล้วกองล้อนี้ล่ะ หมอไม่เห็นอะไรเลย โอเคเหมือนกันเลยเศษตัวงงๆก็อย่างที่ผมบอกนะผมไม่ได้เกิดมาสุ่มจริงๆนั่นแหละ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษแล้วแหละฮะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปคลิปนี้นะก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่างนั้นก็อย่าลืมติดตามรอดูกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับ ปุ่ม